เป็นเพลงคู่กันอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมาวันนี้คือพี่กันบอกว่า เรื่องค่าตัวพี่กันไม่ได้พูดถึงเลย พี่กันขอแค่ว่าสานฝันให้กับน้อง
โอ้ พี่กัน
ไอ้การ
เดอะสตาร์หก
เอาดีๆนะ
เพื่อดาวดวงนั้นเห็นไหม
อุ้ยทุกคนซูมรูป
สมัยนั้นน่ะ
เมื่อประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ ผมเคยเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับ
ฮึบก่อนฮึบ
ฮึบก่อนฮึบก่อนฮึบก่อน
ให้ดวงตาเธอแล มองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงคู่เดียว
ให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดอย่าข้องเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ
โหเห็นป้าปะตะกี้
เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ทำตามความฝันได้สำเร็จสำหรับหนุ่มกานต์ ทศนะล่าสุดดึงนักร้องรุ่นพี่ไอดอลในดวงใจอย่างกันนภัทรร่วมฟีเจอริงในเพลงใหม่เพลงเสมือนดวงใจพร้อมเผยทั้งน้ำตาว่าใช้เวลานานกว่า สิบสี่ ปีในการทำตามความฝันของตัวเองที่จะได้ร้องเพลงคู่กับไอดอลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองพร้อมก้าวเข้าสู่วงการเพลงได้สำเร็จลองไปฟังหนุ่มกานต์ให้สัมภาษณ์กันค่ะ
ครับก็ ดีมากครับดีมากสมกับ สิบสี่ ปีที่รอคอยมาครับก็ มีพี่กันนภัทรเป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็กๆสมัยมป
ตั้งแต่เด็กๆด้วย
เด็กๆด้วย
ชอบมากย้ำอยู่นั่นแหละ
เราเราไม่ต้องพูดถึง
อ๋อ
อายุ
อ๋อโอเค
แต่ว่าเขาเป็นตำนาน
เออ
ใช่พี่กันนภัทรเป็นตำนาน
เป็นถือว่าเป็น <laughs> อันนี้ย้ำกว่าเป็นแรงบันดาลใจครับตั้งแต่ผมปสามแล้วก็คือในระหว่าง ช่วงชีวิตที่ที่เติบโตในช่วงเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะช่วยแม่แบ่งเบาภาระอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรวันนั้นเป็นวันที่เราตัดสินใจ เห็นพี่กันหน้าจอทีวีเพลงหัวใจเพียกหา ก็เลยก็เลยตัดสินใจเลยว่า จะเป็นนักร้อง แล้วก็ เข้าชมรมตามโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดินสายประกวดแล้วก็ใช้เพลงที่พี่กันเคยใช้ประกวดใน The Star หยาดเพชรหัวใจเพียกหาอะไรเงี้ยครับมาร้อง ร้องแล้วก็มีความฝันว่า วันหนึ่งจะมายืนตรงนี้
โอ้ โคตรเข้าใจเลยว่า
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เขาตั้งใจไง
เพื่อร่วมงานกับพี่กันด้วย
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยเราก็จะไปด้วยอ่ะ
อยากให้พูดถึงเพลงที่แต่งแล้วก็มา featuring กับกันหน่อยได้ไหมคะว่าอะไรคือแรงบันดาลใจในเนื้อหาเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือเพลงนี้เกิดขึ้นคือได้มีโอกาสเจอกับพี่กันในรายการรายการหนึ่งนะครับทางทางช่องวันนี่แหละแล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยกันแล้วเราก็ได้มีการคุยกันว่าอยากจะทำเพลง สักเพลงหนึ่งเป็นเพลงคู่กันอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมาวันนี้คือพี่กันบอกว่า เรื่องค่าตัวพี่กันไม่ได้พูดถึงเลย
อืม
พี่กันขอแค่ว่าสานฝันให้กับน้อง
โอ้โห
ครับ
น่ารักมาก
กันละคะ
การมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ
เราเป็นไอด้อลของน้อง
ก็ เอ่อตอนที่เราตอนที่เราร้องเพลงเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วอะครับ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็น จะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้ใครขนาดนี้เนาะแล้วก็ก็ทำตามความฝันของเรานะครับ แต่ว่าวันนี้พอได้มารู้ว่าเอ่อการเขามีเราเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็มีเราเป็นไอดอลอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกแบบดีใจมากๆนะครับ
ใจฟูป้าเติมเต็ม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เราจะเห็นใน Facebook ใน ไอ จี Instagram หรือว่าโซเชียลเสมอว่าเด็กคนนี้เขามีความมีความตั้งใจในการทำงานนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาพูดถึงเรา ซึ่งเขาจะพูดถึงผมบ่อยมาก แบบโพสต์รูปผมว่าเนี่ยได้ทำงานกับพี่กันแล้ว สิบสี่ ปีที่เราคอยอะครับ ก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณน้องชายคนนี้ที่ที่มีเราเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เอ่อจริงๆแล้วน้องเก่งมากๆ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่น้องตั้งใจทำทุกงานเพลงที่น้องทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เขาเขาเติบโตมาด้วยจริงๆแล้วไม่ ไม่ต้องมีพี่กันก็ได้อะคือด้วยตอนนี้การคือการตัวจริงแล้วอะครับนะครับเขาเขาเป็นนักร้องตัวจริง
ครับ
แล้วก็มีเพลงที่เป็นเพลงที่เขาแต่งเอง แล้วก็ทำให้แฟนๆทุกคนรู้จักการที่เป็นการแบบนี้นะครับก็ก็ยังจะเป็นกำลังใจให้การไปเรื่อยๆครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มีเพลงด้วยกันสักทีหนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
อืม
ตอนแรกตอนแรกเลยที่เขาอ่ะเรียนเชิญเราให้มา
ครับ
featuring กันในซิงเกิลเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อคุยกันไว้นานแล้วครับว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวพี่อะไรเงี้ยเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าก็ก็จะแบบคือรับปากกันไว้เมื่อตอนตอนประมาณปีสองปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ที่มีการอัดรายการอย่างที่บอกครับ ก็ตอนนั้นเพลงการดังมาก แล้วก็แบบโหการแบบดีใจมากที่แบบ มีพี่เป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ดีบอกจริงเหรอพี่พี่จะร้องเพลงผมจริงเหรอจริงดิแต่งมาเลยรออยู่อะไรเงี้ยจนกระทั่งพอเมื่อเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาครับเขาแต่งเสร็จเขาก็รีบส่งมาให้ผมพี่กันครับ ผมแต่งเพลงนี้มาประมาณปีกว่า แล้วก็แบบปีกว่านี่มึงแต่งเพลงพระอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
คือคิวเยอะหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เขามีคิวแบบทำเพลงพระเยอะไง
เออ ทำเพลงฟ้า
เออ
ก็เลยแบบไม่เกี่ยวกับแต่งเพลงพี่นานหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่พี่ผมแต่งแล้วแล้วก็ทิ้งแต่งแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ย
เออใช่ครับ
ก็ให้เขาเล่าเอง
อ่า
ก็คือแต่งแต่งแล้วทิ้งเยอะมาก เรารู้สึกว่าเพลงที่เราเขียนเนี่ย ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา มันยังไม่ไม่มากพอเท่าที่กับ สิบสี่ ปีที่เรารอคอยอย่างเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเพลงเพลงมันยังไม่ไม่ใช่แล้วก็ยังไม่ตรงใจประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็พอมาเป็นปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าเพลงเนี่ยเสมือนดวงใจเนี่ยมันลงตัวทุกอย่างแล้ว เราเป็นศิลปินแล้วก็นักร้องตัวเล็กๆที่ที่เข้ามาในวงการจริงๆจังเนี่ย ที่ได้มีโอกาสมีคนรู้จักมากๆเนี่ยคือ ไม่ได้นานมากนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราได้มายืนจุดนี้รู้สึกว่าต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาส
ยินดีมากครับ
นะครับแล้วก็เพลงนี้ก็ขอบคุณ นายห้างของผมด้วยนะครับคุณใบข้าวที่ช่วยสานฝัน เพราะว่าคือเพลงเนี้ยเราเราได้มีโอกาส คุยกันแหละว่าเอ้ยเราจะถึงขั้นลงทุนขนาดไหนเขาก็บอกกับเราว่า
อืม
ลงทุนไปเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้ได้อีกเท่าไหร่ ที่เราจะได้มาทำพื้นที่ตรงนี้
อืม
เขาก็เต็มที่ครับ แล้วก็วันนี้ผมขออนุญาต เปิดของขวัญ
นี่ของขวัญ
สักชิ้น
จริงเหรอโอ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ เอาแกขนลุกอีกแล้ว
เออ
เขาทำทุกอย่างด้วยหัวใจ นี่ โห
อันนี้คือ
ฮะ
พี่กัน
ไอ้การ
เดอะสตาร์หก
เอาดีๆนะ
เพื่อดาวดวงนั้นเห็นไหม
โอ้
อุ้ยทุกคนซูมรูป
สมัยนั้นน่ะ
การ
เมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้วครับ
อืม
ผมเคยเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับ
ฮึบก่อนฮึบ
เฮ้ยก่อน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 
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวกูจะไปด้วยเฮ้ยก่อน
ผมเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับรายการชื่อ The Trainer ครับ
อืม
ก็ คือผมบอกในรายการว่าผมชอบพี่กันมากๆผมอยากเจอพี่เขามากรอบ final รอบสุดท้ายครับเขาเหมือนกับทีมงานเขารู้แล้วเขาก็เชิญเชิญพี่กันแต่วันนั้นพี่กันติดงาน
อืม
พี่กันก็เลยฝากตุ๊กตาตัวนี้มาให้ผม
พร้อมลายเซ็น
โอ้ย
เขาชอบไง
เป็นกำลังใจให้น้องการจากพี่กัน
อืม ไอดอลไง
ผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ผมมีหวังมากๆในการที่ได้เจอพี่เขาครับ
โห
ตุ๊กตาด้วยผมเก็บมาสิบเอ็ดปีผมไม่กล้าแกะถุงเลยวันนี้ผมจะแกะถุง
อืม โห
โอ้ย ซื้อข้างในเสียหมดแล้ว
ยังไม่เสีย
ยังอยู่ปี ไม่แก่ด้วย
นี่
ผมไม่เคยแกะครับผมกลัวมันจะเก่า
โอ้โห
วันนี้ผม
ต้องให้พี่พี่กันเซ็นอีกรอบนึงนะตรงนี้
ไม่ต้องเซ็นแล้วอันนี้มันขลังมากอันเนี้ยเป็นลายเซ็นแบบ
ผมเชื่อว่าเป็นเป็นลายเซ็นที่ ที่เรารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจของผมมาตลอด
ผมเอง
สิบสี่ปีแล้วผมมีความหวังว่า วันนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงผมอยากให้ ความต้องเรียกว่าความสำเร็จส่วนตัวของผมวันนี้เป็นพลังให้กับ
อืม
คนที่สู้ฝันทุกคน
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ทิ้งฝันฝันก็ไม่ทิ้งเรา ความความฝันของผมบางคนบอกว่าเฮ้ย มึงจะชอบขนาดนั้นเลยเหรอเองจะชอบขนาดนั้นเหรอคนที่
อืม
มีจริงๆครับ ผมนี่แหละครับคนหนึ่งเพราะความฝันของเราไม่เหมือนกัน วันนี้ผมถือว่าผมคอมพลีทมากๆแล้วในชีวิตที่ผมได้เดินทางมาขอบคุณ ทุกๆอย่างขอบคุณพี่กันมากๆที่ แข่งเดอะสตาร์วันนั้น
โอ้ย
อืม
ขอบคุณครับ
ยังจำตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมคะ
น้องกันความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตุ๊กตา
เออ
โอ้นี่เป็นอันนี้ตุ๊กตาตอนสมัยผมเป็นแบบพรีเซนเตอร์เมืองไทยประกันชีวิตนะครับสมัยนั้น
ในวันนั้นมาอยู่ในวันนี้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แล้วก็ แล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มคือต้องบอกว่าตัวจริงตัวจริงอันนี้อัลบั้มแรก The Star นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มรวมคือเขามีผลงานผมแบบทุกผลงานอะ
คือความจริงมีมีอีก
ดูบ้างได้ไหมพี่กัน
มีอีกหนึ่งอัลบั้มคืออัลบั้มที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของพี่กันชื่อชื่ออัลบั้มกันเอง
แต่ว่าปกซีดไปแล้วเพราะว่าตากแดด
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ก็เลยไม่ได้เอามา
ก็คือเอาแม่หาไม่เจอ
อืม
เพราะว่ามันเก็บไว้นานมากแล้วก็
อ๋อ
มีรูปศิลปินคนเดียวที่ผมติดอยู่ในห้องนอนก็คือพี่กันเดอะสตาร์
อื
คือถ้าถ้ามองภาพเหมือนเหมือนในในหนังในละครนะครับ ก็จะมีดาราที่ชอบหนึ่งหนึ่งเดียวเลยคือหน้าประตูห้องนอนคือพี่เขา
อืม
วันนี้ complete แล้วครับ
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
อะไรอย่างเนื้อหาเพลงนี้จะมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างคะกับกันนะคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ
อืม
คือความคือความจริง ชื่อเพลงน่ะเสมือนดวงใจก็เปรียบเหมือนพี่เขาเป็นเสมือนดวงใจในการเป็นแรงบันดาลใจดีในเสมอมาแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยากจะตีแผ่กระจายด้วยความที่หนึ่งเป็น signature ของเราแล้วนะครับแล้วก็เราก็อยากจะเป็นกว้างขึ้นก็เป็นถึงมุมมองความรัก มุมมองความรักเราก็เลยเอาสาวสวยพี่สาวทั้งสองคนมาร่วมแสดงใน เอ็ม วี
ความพยายามไม่เคยทรยศใครจริงๆนะคะ ยินดีกับหนุ่มกานต์ด้วยที่ได้ร่วมฟีเจอริงกับนักร้องในดวงใจอย่างกันนภัทรสำเร็จ แถมได้ร่วมงานกับสองสาวสวยอย่างแนทอนิพรและจีน่าวีรายาอีกด้วย รอชมผลงานอยู่นะคะ